ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับการรีวิว skill set skill mall นะครับ ของทาง X-Cystem นะครับ ก็หลังจากได้ที่มีคน request เข้ามา ทาง กระซิบมาอย่างล้นหลามหรือเปล่า <laughs> ก็มีคนกระซิบมาครับ บอกว่าทำ skill mall ด้วยเลยสิอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ว่าจะ ไม่ค่อยจะทำแล้วนะครับ <laughs> คิดว่าน่าจะทำเป็นพวก dungeon มากกว่า ก็มันก็นานนะครับ ก็เลยมีคนขอก็เลยจัดให้นะครับ มีคนขอมา โอเค อันนี้ก็มาอยู่กับ Kunglao นะครับ พี่เดนนี่นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่เดนนี่
ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอนวดหัวแป๊บหนึ่งนะครับนวดหัวแป๊บหนึ่ง
<laughs> ก็ มีประชาสัมพันธ์แจ้งด้วยนะครับ คือคางคกเนี่ย อากาซึกิ คือผมนะครับ ก็คือซื้อตัวคางคก จอมันคางคกมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกก็โดนฆ่าอยู่ก็เกลี้ยกล่อมกันนานอยู่ ถ้าใครที่รู้ก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ก็
โดนเทคโอเวอร์มาเรียบร้อยนะครับอือฮึ
เช็ค ครับผม ก็เทคมาได้สัก เดือนหนึ่งแล้วมั้ง เกือบเดือนแล้วนะครับ
เดือน เดือนกว่าๆ
เกือบเดือนแล้วนะไม่เดือนหนึ่งพี่
ครับ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งละ เกือบเดือนละ ถ้าวันที่1ก็เดือนหนึ่งละ โอเค ก็ วันนี้จะมารีวิว skill mall เซตไหนครับพี่
ก็ skill ที่ชื่อว่ากับดักเจ็ดวิญญาณนะครับ
กับดัก7นะครับ
กับดักเจ็ดวิญญาณ
skill นี้ใช้อะไรครับ ใช้กิจ ใช้มีด
ใช้กิจครับ
มีดสั้นกิจใช่ไหมครับ
ใช้กิจ กิจครับใช้กิจ
อ๋อโอเค ผมเรียกเป็นมีดสั้น
คล้ายๆกันนะครับคืออันเดียวกันนั่นแหละ
<laughs> มันก็เหมือนนะ ใช่ป่ะ
ครับครับ
โอเค เพื่อไม่เสียเวลา ไป
หายปวดหัวหรือยังครับ
หายแล้ว
มาแล้วครับโอเค อ่ะ
โอเคครับ ปักธงเลยครับ
เอาธงเลยดีครับ
เอา ธงชาติครับ ไม่ได้
<laughs>
อันนี้เรื่องชาติกำลังแรงอยู่
โอเค
กระแสดูบอลนะครับ ตอนนี้ ก็เชียร์สเปน
อืมไป
พี่เดนนี่ก็เชียร์สเปนนะครับ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับเรียบร้อยครับไปสู่
ไปแล้วนะ ผมเชียร์ฝรั่งเศสนะครับ
<laughs> สู่สุคตินะครับ
โอเค มาเริ่มกันเลยนะ
โอเค skill อันแรกนะครับ ที่จะแนะนำให้เลยก็คือ เป็น skill ที่ชื่อว่าเคียววิญญาณคว้าจิตนะครับซึ่งมันเป็น bug
ครับผม บับนะครับ
ครับ bug ครับ
เนี่ย
Buff ครับ
เป็น buff นะครับ
Buff ครับ
เหมือนท่าสวดมนต์ buff ครับ
Buff ครับแล้วตามมาทำไมครับนี่
buff ครับ <laughs>
<laughs> เอารอบๆหลายมุมกล้องหน่อยโอเคโอเค buff ตัวนี้นะครับก็คือมัน จะต้องใช้คู่กับเซตวิชา ทั้งเซตเลยครับของเกือบทั้งเซตนะครับของ กับดักเจ็ดวิญญาณ
คือผมถามก่อนนะ คือ skill buff skill อื่นเนี่ย บาง skill เนี่ยใช้กับ skill อื่นได้ อย่างสมมุติ
ได้ครับได้
อันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติว่า skill เนี้ย
ครับ
ใช้เหมือนสลานอะถ้าสลานใครเคยเล่นหนามคู่ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ใครเคยเล่นหนามคู่นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าสลานจะ get หน่อย ถ้าใครเคยเล่นหนามคู่เนี่ย ใช้ buff ของหนามคู่เวลากาดอะเลือดมันจะเด้งใช่ไหม ถ้าเราใช้
ครับ
buff หนามคู่เราไปเล่นดาบคู่เนี่ย แล้วถ้าใช้ดาบคู่แล้วกันกาดก็ได้นะ เลือดมันก็เด้ง
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าเซตนี้ความพิเศษของมันคือ ใช้กับ skill อื่นไม่ได้เลย นอกจากตัวมันเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
มันไม่ได้เรียกพิเศษหรอก มันเรียกงั่งเลยแหละ
ครับ
ใช้ได้แค่ ใช้ แต่ถ้าใช้กับ skill อื่นได้มันก็โกงไง คงจะโกงอะครับ ก็เลยกันไว้นะ เป็น skill พิเศษของทางไอเทมมอนะครับ โอเคมา
Buff ตัวนี้คือ
skill ที่ 2 อธิบายกัน
buff ตัวนี้ก็คือว่า มันจะต้องให้ วิชาในทั้งหมดนะครับคือตี stack อ่ะมันถึงจะได้ผล
กี่ stack เนาะสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้
ครับ ใช่
buff เนี่ย แล้วเราฟันเนี่ย มันจะเป็นอะไรไหม
ก็เวลาศัตรูโจมตีมาใส่เรานะครับ มันจะไม่มีการสะท้อนเพราะว่า buff ตัวนี้มันช่วยการสะท้อนในเรื่องของ สะท้อนในการ burn เลือดแล้วก็ burn mana ของคู่ต่อสู้
สะท้อนนะครับ
ครับมันเป็นสะท้อน
โอเคครับ
อือฮึ สะท้อนหรือเปล่าวะ ไม่ใช่สะท้อนดิ
<laughs>
ไม่รู้สิมันคือมันเหมือนกับว่าแบบ ในการถ้าเกิดว่าเรายิง stack ใส่คู่ต่อสู้เสร็จแล้วคู่ต่อสู้ตีใส่เราเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นการ burn มากกว่ามันไม่ใช่เป็นว่า
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นการสะท้อนเหมือนว่าถ้าเรา damage ของเราไปสู่ของ damage ของศัตรูมาสู่ของเราปุ๊บก็สะท้อนของศัตรูใส่ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นการ burn มากกว่า
ครับผม
อืมใช่
โอเคครับ มาเริ่ม
โอเค
skill ที่2เลยนะครับ
skill ที่สองนะครับก็คือ skill กรีดร้องคว้าวิญญาณนะครับ ซึ่งเป็น skill ยิง
เป็น ครับผม
ยิงยิงระยะไกล
ใช้ลูกดอกไหมครับ ใช้ลูกดอกไหม
ไม่ต้องใช้ครับไม่จำเป็นต้องใช้ลูกดอกใช้จิตนะครับ
คือ skill มอนี่ไม่ต้องใช้ skill ลูกดอกเลยนะ
มันจะเป็น
เป็น skill ยิง
มันจะเป็นยิงปานนะครับ ยิงพลังปานเข้าไป
อ๋อยิงปานนะครับ
อืม
ลองปัดดูนะ ลองติดการ์ดดูแล้วเท่าไหร่ 1 เฮียมันติดรวม0 โอเค จะเห็น stack นะครับ เชิงหัตถไทยนะครับบาดเจ็บภายในนะครับ อ๋อ
เก็บ
ผมพอ get แล้ว buff ตัวเนี้ยครับ ถ้าเราไม่
ครับ
buff เนี่ย ไอ้ skill buff ของทางที่เรายิงออกไปอ่ะเขาเรียกว่า skill อะไรนะ เชิงหาไทยอ่ะ มันจะไม่มีผลเลย
ครับ
สมมุติว่าพี่เจนนี่ยิงมาเนี่ย มันจะขึ้น stack 1ใช่ป่ะเชิงหาไทย1
ครับ ครับ
ยิง2ก็2แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้
สอง
buff เนี่ย ไอ้ skill เชิงหาไทยเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น ถูกปะ
หึ
อันนี้ผมพูดถูกปะสมมติว่าพี่ไม่ได้ buff เนี่ย skill stack มันก็จะไม่ขึ้นหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้ buff ใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ได้ buff อะไม่ได้ buff skill แรกอะครับ
อ่ามัน ก็ขึ้นอยู่นะมันก็ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่
skill buff อะ ขึ้นเหรอ แต่มันจะเบาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกัน
หรือว่ามันจะไม่ระเบิด
คือมันจะระเบิดแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าตีผมมาแล้วผมกาดไว้เนี่ย โดยที่ไม่มี
อ่ะ
buff ไอตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาโอเคผมลองใช้ buff หัวเหล็กอ่ะ
buff หัวเหล็ก
อืม
แล้ว
เดี๋ยวผมลองยิง
ยิง
นั่นนะ
ปุ๊บ
อืม
มาหลบหลีก ปุ๊บ มาก็ติดเหมือนเดิมนี่หว่า
ติด stack ครับแต่ลองตีมาครับ
ตีเลยนะ ยังไงต่อ
มันไม่มีการ burn นะครับอืม
อ๋อ burn mana เหรอ หรือว่าอะไร
burn เลือดครับ
อ๋อ burn เลือดนะ
อ่าผมกลับลองใช้ของ
ปักธงกัน
ผมลองเปลี่ยนมาใช้ buff ตัวเดิม แล้วผมลองยิงใส่
แล้วไงต่อครับ
ลองตีมาครับผมกาด
burn เลือด
เห็นไหมเลือดก็จะครับ
เลือดมันจะเด้งไง มันก็เด้งเยอะกว่า
ใช่
เป็นภายในนะครับ skill นี้ลืมบอก โอเคครับ
โอเค
มาถึง skill ที่3เลยนะ อ๋อ skill ระเบิด อธิบายให้ครบก่อนครับ
ก็ถ้าครบ หรือไม่ต้องครบก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดหมดเวลาของ stack มันเสร็จมันก็จะมีการระเบิด
ครับผม
ของมันเอง ลองดูให้ครบ ทั้ง หก
ถ้ายิ่ง stack
ครบให้
มากขึ้นก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ ระเบิดก็ยิ่งแรงขึ้น
ครับ
ก็ดีเนาะ ไม่ต้องเสียลูกดอก
โอเคตอนนี้รอให้ครบ ให้มันระเบิดเอง
จะอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ก่อนระเบิด
อย่าให้มันระเบิดครับ <laughs> คือเรื่องของเรื่องอะเพราะว่ามันต้องเลี้ยง stack ไว้อะฮะใน skill
ตูม 890 นะครับ
ใช่ใน skill ของเซตอันเนี้ยครับมันต้องเลี้ยง stack ไว้อ่ะ โอเคใน skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็คือ skill วายโยทวงชีวา
ครับผม
skill ตัวนี้เป็น skill ที่ไว้ใช้ในระยะประชิด
ระยะประชิดนะครับ มะ
ครับ
ไม่ขึ้น damage
skill ไว้แบบล็อกเป้ามันเป็น skill ล็อกเป้าก็หาคู่ต่อสู้
อ๋อ ถ้าผมอยู่ไกลๆมันก็จะวิ่งเข้ามาเลย
ใช่
เนี่ยฮะ วิ่งเข้ามาตี โอเคครับ เป็น 2ฮิตนะครับ
อืม
ไม่ติด stack ไม่ติดอะไรเลยนะ
ของพี่
เป็น skill ธรรมดาใช่ไหมครับ ล็อกเป้า
ไม่ฮะ มันเป็น skill ที่ติด stack ครับแต่ว่าก่อนจะติด stack เนี่ยคือต้องยิงก่อนต้องยิงโดยท่าขีดร้องฟ้าวิญญาณก่อน
แล้วก็เข้ามาตีมันก็จะขึ้น2
เสร็จแล้ว
stack ตึกตึก
ใช่ ขึ้นทีละสอง stack
อ๋อ
อืม
แต่สมมุติว่าถ้าผมกาดเงี้ย stack มันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
เนี่ย ลองไอ้นี่มา
stack ไม่ขึ้น
ลองยิงมา อ๋อ stack มัน6อยู่แล้วนี่หว่า
ครับ
มีวิธีทางแก้ stack ได้ไหมครับ
ถ้ามันติดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันติดไปแล้วแก้ไม่ได้ครับต้องรอให้ระเบิด
แก้ไม่ได้ก็ระเบิดอย่างเดียวนะ
ใช่ก็รอให้ระเบิดอย่างเดียว
ลองดู ลองยิงมาครับ
เดี๋ยวผมยิงก่อนนะครับยิงให้ติด stack ก่อน
โอเคครับ สักครู่นะครับ ไม่ติด stack จริงๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมยิงให้ติด stack ก่อนอ่ะยิงติด
โอเคครับ
stack ปุ๊บลองการไว้
กาดแล้วครับ
การไว้
กาดแล้วครับ
ไม่ติดนะครับ
ไม่ติดนะครับ
อืม
ครับผม มาดู skill ต่อไปกันเลยนะฮะ
ครับ skill ต่อไปนะครับคือ skill ฉกวิญญาณค้นชีวิต skill ซึ่ง ไม่ใช่เป็นระยะไกลซึ่งเป็นระยะใกล้
ระยะใกล้นะครับ
แต่ว่าเพิ่ม stack เหมือนกันครับแต่เพิ่มทีละสอง stack stack ตัวนี้จะเป็น stack แย่งชิงวิญญาณ
ครับผม
อือฮึ
บาดเจ็บภายในแย่งชิงวิญญาณ
บาดเจ็บภายในครับระเบิดเหมือนกัน แต่ว่าระเบิดการระเบิดเนี่ยคือมันจะน้อยกว่า
ครับผม
มันจะน้อยกว่าของ stack อันแรกอะครับ อืม
ก็ระเบิดเหมือนกันนะครับ
ระเบิดเหมือนกันครับ
เป็นระเบิดซ้อนเลยดิงั้น
ครับใช่
โอ้แต่ถ้าใช้ skill นี้ต้องคำนวณดีๆนะ เห็นคนเขาบอกเล่นยากจริงหรือเปล่าครับพี่แดนนี่
ไม่ยากไม่ง่ายครับแต่ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะครับถ้าใจร้อน
ใจเย็นนะครับ
<laughs> ใจร้อนเป็นหนุ่มๆใส่นี่คือ ไม่ไหวครับมันต้องเลี้ยง stack อย่างเดียวเลยในของเซต กับดักจิตวิญญาณนะครับ
ครับผม
อืม อ่ะ
ครับ
ต่อไป skill ต่อไปนะครับ skill เป็นจอกาด ชื่อ พันธนาการความตายอ่ะ
จอกาดนะครับ
ปั๊บ
กาดไม่แตกเหรอ โอเค แตกแล้ว ก็จะมี stack
เห็นว่า ครับมี stack ขึ้น
เชือก มรณะไร้สิ้นสุดขึ้นมานะครับ skill นี้
การ์ด ลองการ์ดอีกรอบครับการ์ดอีกรอบนี้
กาดอีกรอบนะครับ
มันติดได้แค่5 stack เท่านั้น
ลดความเร็วด้วยนะครับ skill ของพี่แดนนี่นี่อัพเต็ม6 skill 6 แล้วนะครับ
หกครับหกหมด
เวล6 แล้ว
ครับหกหมดเลยครับ
6หมดแล้วนะ
ซึ่งกิน mana กันชิบหายไว้โปงเลยครับ
<laughs> แต่แรงนะครับ แลกมาด้วยความแรงนะครับ แต่ว่าใช้
แรงมาด้วยความแรง
ทีเดียวก็หดเลยนะ
ครับ
โอเคครับ มี combo อะไรไหม หรือว่าอ๋อยัง
stack stack
ไม่หมด
stack มันนะครับเดี๋ยวกันนะฮะ stack ในตรงนี้ก็คือว่าถ้าจะให้ผลได้ดีจริงๆก็คือ มันจะช่วยในการ
การ
เพิ่มโจมตี <laughs> ในการระเบิด
เพิ่มความแรงในการระเบิดว่างั้น
ใช่เพิ่มความแรงในการระเบิด
อ่ะ ครับผม
เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนาะ
ปักธง ครับผม
เริ่มแรกเลยเดี๋ยว ผมยิงก่อน
ยิงให้ครบ6
ครับนี้ครบหก
ตีดิ พี่ มันจะได้พุ่งสแต็กไวๆ
อ่าโอเค
5แล้วครับ 6แล้ว
การมาเลย
อากาศชึก เนี่ย อันนี้ครับ ดูนะ ติดสแต็กนะครับ แต่ก็ต้องคำนวณดีๆนะ โอเค เมื่อกี้ 890 นะครับ ถ้าติดสแต็กนี้เนี่ย โดนไปเท่าไหร่ฮะ 1,000 กว่านะครับ
1,380ครับ
ไม่ทันดูนะครับ <laughs> ผมไม่ทันดูนะ
เพิ่มโจมตีเพิ่มโจมตีขึ้นมา
1,300 นะครับ
ครับ
ก็นับว่าแรงเลยทีเดียวนะ
อ่ะ แล้วก็ อีกอันนะครับก็คือเป็น skill ที่สำหรับคนที่ ใจร้อน
ใจร้อนนะฮะ
ใจร้อนครับ
มีใจร้อนด้วย
มีเป็น skill เอาไว้แบบระเบิดเลยทันทีครับไม่ต้องรอให้ว่า
แต่จริงๆจริงๆถ้า combo เป็นจริงๆอ่ะ ไม่ต้องรอให้ระเบิดก็ได้เนาะ เข้าไปชิดตัวแล้วก็ใส่แม่งเลยอ่ะ
ครับ
มันก็ระเบิด
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
โอเค
เริ่มแรกยิงไปก่อน
ต้องการไหม ผมต้องการไหม
ไม่ต้องการก็ได้ครับไม่ต้องการ เราจะเก็บเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆเอาละผมใช้ท่าไกอาคีคว้าวิญญาณเร่งให้มันระเบิดนะครับ
โอเค 6 แล้วครับ
ปั้ง
ระเบิดเลยนะครับ
แล้วลองวิ่งดูครับอืดไหม
อืดด้วยนะฮะ ลดความเร็วนะครับ
อืม ใช่
ประมาณ 60% ได้นะฮะ
ครับ อ่ะ
แต่นี่เป็นขั้น
ลองอีกอัน
6 นะครับ โอเคฮะ
ลองอีกอันนะฮะอีกอันหนึ่ง ฉกวิญญาณค้นชีวิต เละเอียด
โอ้ เหมือนติดอะไรซ้อนๆ เหมือนติด damage ซ้อนนะ ถ้าใช้คู่กับปานถังนี่ก็โหดเหมือนกัน stack ติด stack
ใช้คู่กับไทเก๊กครับจะโหดกว่า
อ๋อ ไทเก๊โหดกว่าใช่ไหม
เพราะมันเพิ่ม เพราะมันเพิ่มทำลาย20%ไงเพราะมันเป็นวิชาของสายไทเก๊กครับวิชาของ
อ๋อ
เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเร่งระเบิดแอปเปิล เดี๋ยวจะเก็บ stack ไหม
ครับ
stack มันหลุด
เลี้ยง stack ครบหมดเลยนะ 4ครับ
ห้าหกโอเค
6แล้วนะ
ผมเล็งละ
ติดมึนด้วยนะครับ ติด stun ประมาณ3วินะ3วิเลยนะครับ
มึน ครับ
ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างปวดเลยทีเดียวนะครับ
แล้วสุดท้ายครับ สุดท้าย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 แต่ไม่ท้ายสุด อ่ะ มันเป็น ulti นะครับชื่อว่าวัฏจักรอเวจี
ครับผม
ulti ตัวนี้ถ้าเป็นปกติซึ่งถ้าเราไม่ได้เลี้ยง stack ไว้ถ้าเราโจมตีไปปุ๊บมันจะเบา มากๆต้องเลี้ยง
ต้องเลี้ยง stack ใช่ไหมครับ
stack ไว้ครับ
โอเค แล้วก็ผมก็ช่วยตีจะได้ขึ้น
ตีมาเลย
พี่เลี้ยง stack ด้วยดิ
ไม่เลี้ยงฮะถ้าเกิดเลี้ยงไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะระเบิดอีกตีไปเรื่อยๆจนจนอากาศขึ้น
อ๋อ ไปไป ขึ้นยังพี่
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น โอเคขึ้นแล้ว จริง
<laughs> แถม
ๆ
โอเคมา
เดี๋ยวผมลอง ulti ดูไม่ต้องกันนะครับ
ครับผม
ว่าจะเอาเวจี ทีละ160กว่า
160นะครับ
ครับ กี่ฮิตนะสาม สี่ฮิต สี่ฮิตด้วยกัน
4ฮิต 4ฮิต
ครับ เดี๋ยวผมล้มลงบ้าง
ซึ่งเป็นฮิตที่น้อยมากนะสำหรับผมเป็นฮิตที่น้อยมากเลยนะ
อืม
แต่ skill อื่นๆที่เป็น stack มันโกงอยู่แล้วไง ถ้า ulti มันโกงกว่านี้ก็คง นะ เท่าที่รู้กัน
เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะช่วยตีด้วย
เลี้ยง stack เลี้ยง stack ไปเรื่อย
ช่วยตีด้วย ขึ้นไหมพี่
ๆไปเลยครับไปเลยเดี๋ยวผมเลี้ยง stack ไปเรื่อย
<laughs> โอเค
ๆผมเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆแป๊บนึง
stack มันก็เป็น6กับ2แล้วก็ต้องการ์ดอีกนะ อ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวผม ulti ดู
จอการ์ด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 ดิพี่จะได้แรงโอเค
อ่า
โหแรงครับ แรงเลยนะ ตายเลยดีกว่าอ๋อธงหมดเชี่ยกูนึกว่าตาย
ถ้าเลี้ยง stack เก็บ stack ไว้ทั้งหมด3 stack ซ้อนด้วยกันนะครับรับรองก็คือ แรงครับ สำหรับ ulti อันนี้ มันมี damage ซ้อนขึ้นมาด้วยครับ
ครับผม
ก็ อย่างว่าครับแต่ skill ตัวเนี้ยก็คือ ถ้าจะเอาไปไล่ PVP ใคร มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าคุณต้องใจเย็นนิดนึง
ครับผม
ต้อง มี mana ที่ เยอะ พอสมควรนะครับถ้าจะใช้ในการ ซัดกับใคร
ครับ
อืม อ่า
จุ๊บนะ
รักกันเชียว
โอเคครับก็พี่แดนนี่จะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านด้วยไหมครับสำหรับ skill นี้นะสำหรับ
อ่า
skill นี้ จะฝากไหม
สำหรับ skill สำหรับ skill นี้นะครับก็คือว่าณปัจจุบันนี้ ไม่รู้ว่า <laughs> จะมีขายอยู่ไหม
<laughs> มันมีขายรอบเดียวจำได้ว่ามีขายรอบเดียวเห็นคนในกิลด์บ่น
อ่า ครับ
แล้วก็ ในงานอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เป็น2รอบไม่นับดิถ้านับแบบคนไม่ออกจากบ้านนั่นแหละแบบไม่ค่อยไม่ว่างจากจังหวัดเนี้ยก็รอบเดียวนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่เดนนี่ด้วยนะครับ
ก็
ผม
ครับ
สำหรับ skill เดี๋ยวอาจจะได้เจอกันอีกนะครับใน เซตอื่น เป็น skill mall เซตอื่นเป็นของเซตอื่นนะ
อืม ก็ สุดท้ายฝากไว้ก็คือ เป็น skill ที่ยอดเยี่ยมครับแต่ต้องคุณต้องใจเย็น
ครับผม
มากๆอืม
เดี๋ยวผมขอให้พี่แดนนี่ให้คะแนนหน่อยครับเต็ม10พี่ให้คะแนน skill mall ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เป็น10 skill มอตัวนี้นะฮะถ้าที่ผมเล่นมาผมให้8แล้วกัน
ให้8นะครับ
ครับให้8
โอเคนะ สำหรับพี่เดนนี่ให้8นะครับแต่สำหรับคนอื่นนี่ก็ลองดูกันเองนะใช้วิจารณญาณในการ
ครับ
รับชมนะครับแล้วก็
ครับ ก็ไม่เชื่อก็อย่า
ประมวลผล
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับ
ไม่ใช่ครับขอ นำเช่นเธอถือและแกนถือโอเค
อ่าครับ
ก็ ยังไงทุกคนก็ลองดูรีวิวแล้วเนี่ยก็ดูความน่าซื้อของมันด้วยนะครับว่า
ครับ
skill นี้มันเป็นอย่างนี้นะครับก็ อยากซื้อก็ลองซื้อดูนะครับอันนี้คือรีวิวเฉยๆนะ
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรนะ ก็ขอขอบคุณพี่เดนนี่อีกรอบนึงครับแล้วก็ขอขอบคุณคนดูด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ เออ ค่าจ้างผม50ตำลึงอย่าลืมนะครับ
<laughs> ครับผมบ๊ายบาย
ครับ